โอเคครับขอให้จิตญาณทั้งหลายในทุกหมู่ทุกเหล่าทุกชั้นทุกภูมิภาคทิพย์ภาคหยาบทั้งหมดนั้งสิ้นตั้งแต่อเวจีมหานรกจนถึงพรหมโลกรวมถึงเขตแดนพิเศษการใช้กรรมในทุกๆุเขตแดนเหล่าภูมิที่ภูมิทางเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขาดุกเทวดานางไม้ทั้งหลายเหล่าเทพเทวาเทพเซียนทั้งหลายเหล่านาคาเหล่าผู้บำเพ็ญนักบวชนักพจน์หรือสีดาวบททั้งหลายชาวบังบดชารับแเจ้าสำนักเจ้าที่เจ้าในกายเกจิอาจารย์จงกำวังเวททั้งหลายเหล่าภาคมืดภาคมารยักษาท้ง เราครุฑทั้งหลายเราเจ้ากรรมในเวรคู่กรรมแล้วก็เราจิตยานภูมิต่าทั้งหลายที่ถูกสะกดถูกครอบงำถูกกรกขังจองจำโดยนาจแห่งกุศยมณดดำคาถาคมเมทดมนทั้งหลายอำนาจจิตฤทธเดชพลังอภิญญาตะบะชาญญาใ,ใดๆก็ตามนะจากหมูเราภาคมืดภาคมารหรือภาค,ภาค,าภาคส่วนอื่นๆก็ตามนะแล้วก็สัพัตชาทั้งหลายในทุกโมลราชั้นภูมิน้อมใจขอเข้ามากมโดยพร้อมเพียงกันนะโมต,ะะะโโต,โตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะ นะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะนะโมตัสสะพคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธะพุทธังสลาหนังขจฉามิธัมมังสลระนังขจฉามิสังฆังสลาหนังขจฉามิทุติยัมปิพุทธังสลาหนังขจฉามิทุติยัมปิธัมมังสลาหนังขจฉามิ ทุติยมปิสังขังสลานังขจามิตตะติยมปิพุทธังสลานังขจามิตาะติยมปิธรรมังสลานังขจามิตาะติยมปิสังขังสลานังขจามิขอนอบน้อมองค์มหาบรมีทูพระองค์สมเป็นประธานมูเราข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอมอบกายถวายชีวิตแด่คุณพระรัตนไตรแด่พระสัศธรรมและการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบรมีกรรมใดๆที่เคยครอบงำเคยแทรกแซงจิตแทรกแซงนิมิตชักจูงจิตเคยล่อลวงหลอกลวงองค์มหาบรมี ผู้โปรสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายผู้คนทั้งหลายด้วยวิถียานด้วยอภินญาอิทริลิศเดชด้วยนิมิตการสร้างภาพและเสียงการใช้คำพูดโกหกหลอกลวงสร้างเรื่องสร้างราวปิดเบือนความเป็นจริงเพื่อควบคุมเอาไว้ใช้งาน การแทรกซึมการปั่นจิตปั่นใจในหมู่ผู้โปรดการกันแกล้งลังแกการข่มขู่การบีบบังคับไม่ว่าจะทางตรงหรือทางอ้อมหรือใช้เงื่อนไขต่างๆในจิตในใจในการเป็นการอยู่ของผู้อื่นดึงให้ผู้อื่นออกห่างจากพระทธรรม ออกห่างจากการโปรดสัตว์เบี่ยงเบนให้ไปวกวนสารวนอยู่กับความกังวลแห่งตนการปลอมตัวเป็นองค์มหาบารมีผู้โปรดสัตว์หรือครูครูบาอาจารย์ทั้งหลายแอบอ้างองค์มหาบารมีแอบอ้างพระสัจธรรมและกิจการโปรดสัตว์ทั้งหลาย เพื่ลอล่อลวงให้ผู้อื่นไกลห่างจากพระสัทธธรรมให้หลงเข้าใจผิดหลงยึดติดในรูปลักษณะรูปธรรมนามธรรมอย่างใดอย่างหนึ่งแห่งองค์มหาบาร,รมีแห่งกิจการโปรสัตดจนบิดเบือนเนื้อหาพระสัทธธรรมตัดรอนบั่นทอนผู้โปรด หรือสรรพสัตว์ทั้งหลาย,ไม,ายไม่ให้สว่างสวัยตามพระสัตธรร,รม,าม,ามการแอบอ้างองคุณเบ ingt, ื้งอสงสูงเพื่อหากินหาผลประโยชน์หรือเป็นเหตุให้เกิดความมหังการปฏิเสธปฏิคะต่อองค์มหาบารมีผู้โปรสัตวหรือครุกุบาจันท์ทั้งหลายกรรมที่เคยใช้คุณใสยมนดำ เดรัจฉานวิชาเวทมนต์อำนาจจิตวิเดททั้งหลายในการครอบงำจิตชักจูงจิตผู้อื่นสร้างอำนาจเหนือผู้อื่นทั้งภาคทิพย์ภาคหยาบเพื่อกักขัง่วงเหนียวเพื่อดูดกลืนพลังชีวิตดูดกลืนบารมีครอบงำเอาไปเป็นบริวารค่ารับใช้ หรือเพื่อนำเอาบารมีของบุคคลอื่นไปใช้ในทางที่ผิดไปใช้ในการสร้างความหลงงมงายหรือสร้างความมืดมนความบกวนให้แก่สังสารวัตรใช้ทุกวิธีการในการผ่องถ่ายวิบากหรือเวทนาให้แก่ดวงจิตอื่นเพื่อสร้างความหวาดกลัว ความหวั่นไหวปิดกั้นปิดบังความขี้คลายสว่างสวัยแห่งมูเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือซ่องสมกำลังในการจ้องกัดกินทำร้ายทำลายการแกล้งรังแกกีดกันขัดขวางต่อมูเหล่าผู้โปรดสัตต่อกิจการโปรดสัตต่อองค์มหาบารมี ต่อพระศา,าสนา,า,สนาที่เคยกระทำมาในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกลับทุกพุทธันดรมูเราข้าพระเจ้าทั้งหลายดได้สำนึกผิดแล้วขอทรงได้ดปโปรดยกโทษอโ,โอหสิกรรมทั้งหมดทั้งมวล,หมมวลให้แก่มูเราข้าพระเจ้าทั้งหลายขอให้กรรมทั้งหลายพึงเป็นอโหสิกรรม นับตั้งแต่การบัรนี้เป็นต้นไปนแลนะหากครั้งหนึ่งคราใดาก็ตามที่ข้าพเจ้าทั้งหลายจะถูกครอบงำถูกชักจูงจิต,จจตลอ่อลวงหลอกลอวงเพื่อนําเอาบรารมีรรไปใช้ในทางที่ผิดเพื่อนําข้าพเจ้าทั้งหลายไปเป็นบริวารเป็นท่ารับใช้เพื่อไม่ให้สว่างสวัย ตามพระศัทธธรรม,พรรมเพื่อการก่อกรรมทําเข็นหรือก,รก่อให้เกิดความหวั่นไหวเตะทวงน่วงรัง้ทรงทําให้เกิดความล่าช้าส่งเสริมความบกวลต่อมูเหล่าสรรพสัตว์ทั้งหลายหรือนําไปใช้คัดงาง,งกับองค์มหาบาร,รมีเองก็ตามไม่ได้เป็นไป เพื่อความขี้คลายสว่างสวยร่วมกันต่อสังสารวัตรโดยรวมข้าพเจ้าขออธิษฐานปิดบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อไม่ให้หมู่เหล่าอื่นที่ครอบงำข้าพเจ้าได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในทางที่ผิดในการก่อกรรมทำเข็ญต่อเวรต่อกรรม ต่อพบต่อชาติกับสรรพสัตว์ทั้งหลายได้อีกต่อไปข้าพเจ้าทั้งหลายขอปฏิญาณตนถวายท้าขันแห่งข้าพเจ้าทั้งหลายเพื่อรองรับความขี้คลายสว่างสวัยในพระศาสราของทุกหมู่เหล่าชั้นภูมิเพื่อรองรับกิจการโปรดสัตว์ตามองค์มหาบารมี ผู้โปรดสัตว์หรือครุรุบาอาจารย์ทั้งหลายหากมูหนึ่งเหล่าใดก็ตามได้นำบารมีของข้าพเจ้าทั้งหลายไปใช้ในการซ่องสมกำลังทำคุณสายมนดำเล่นเวทมนคาถาคมส่งเสริมความหลงวกวนใช้ในการวางแผนคิดชั่วร้ายต่อพระศาสนา อกิจการโปรดสัตว์ขององค์มหาบรา,ององมาบรมีผู้โปรดสัตว์และครูครูบาอาจาร,รย์ทั้งหลายนำไปใช้ในการเบียดเบียนสรรพชีวิตท,ทั้งหลายหรือใช้ในกิจต่างๆที่ไม่ตรงต่อพระสัธรรมรมจนทำให้ข้าพเจ้าทั้งหลาย,ลายและสังสารวัตรโดยรวมรวต้องตกต่ำลง สู่อบ,บัยภูมิขอให้กิจที่ไม่ตรงต่อพระธรรมทั้งหลายจงประสบแต่ความล้มเหลวพังพินาศลงโดยทุกกระกาานเทินขอประกาศถอดถอนส่งคืนกำลังและบรารมีทั้งหลายที่ถูกภาคมืดภาคมานหรือภาคส่วนอื่นได้นำเอาไปใช้ในทางที่ผิด ดูดเกนเอาไปเป็นกำลังบารมีของตนเองเพื่อการก่อกรรมทำเข็ญต่อพระศาสนาต่อพระสัทธรรมต่อองค์มหาบารมีหรือต่อสังสารวัตรแห่งสรรพสัตว์ทั้งหลายขอส่งคืนกำลังและบารมีทั้งหลายที่ได้จากคุณพระรัตนตรัยจากพระสัทธรรม จากองค์มหาบรมีคืนสู่สุญญตาทั้งหมดทั้งสิ้นเพื่อไม่ให้เป็นเวรเป็นกรรมอีกต่อไปและขอถอดถอนคุณสายมนดำคาถาอาคมการสะกดจิตสะกดวิญญาณที่เคยกระทำมาต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายทั้งหมดทั้งสิ้นหากสิ่งที่มาคมืดภาคมาน และซาตานทั้งหลายได้กระทํากับข้าพเจ้ามิใช่สิ่งที่เป็นวิบากแห่งข้าพเจ้าที่เคยกระทํามาในอดีตจน,ถ,จนถ,ถึงปัจจุบันขา้าพเจ้าขอน้อมองค์มหาบารมีทั้งหลายทรงรองรับทรงเป็นประธานขอให้กรรมของเหล่าซาตานและภาคมืดภาคมานทั้งหลายเหลา่านั้น จงย้อนกลับตีกลับสะกดกลับกักขังเป็นพัฒนาการให้หมู่เหล่าซาตานและภาคมืดภาคมาทั้งหลายได้รับทุกขเวทนาเหล่านั้นทั้งหมดทั้งสิ้นทั้งทางกายวาจาใจนับตั้งแต่การบัดนี้เป็นต้นไปขอประกาศชดใช้นี่เวรนี่กรรม ทั้งหมดทั้งมวลที่มีต่อคู่กรณีกรรมต่อเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายต่อเจ้ากรรมนายเวรของเจ้ากรรมนายเวรของทุกหมู่เหล่าต่อสรรพสัตว์ทั้งหลายในทุกภพทุกชาติทุกกันทุกกับทุกพุทธันดรเรื่ทีวาสนาบารมีที่มีต่อพระธรรม ที่มีต่อองค์มหาบาร,รมีทั้งหลายขอชดเชยชดใช้ด้วยการบวชการสละด้วยการเกือกกเ้อกูลต่อพระศา,าสนาและมหาสังฆทานในทุกๆครั้งที่เคยทำมาทั้งหมดทั้งสินงงส้นนับตั้งแต่อดีต,นต,ต,ดตจนถึงปัจจุบันและทีจ่จะมีต่อไปในอนาคตการเบื้องหน้า อันไม่มีที่สุดไม่มีประมาณขอให้มีส่วนในความขี้คลายสว่างสวยความสมุดเฉดเด็ดขาดความทะลุทะลวงและอนุภาพในการโปรดสัตว์โดยทั่วกันไปตลอดกาลนานเทินอโหสีอโหสีออโหสี そうそうそう。So, so, so.